ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ตู้ Lucky Royale นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของเนี่ยฮะเซตจิ้งจอกนะครับผมมีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายเนาะ นี่โคตรเท่เลย สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ลุงรอมานานแล้ว แต่ ลุงรอชุดสีขาวนะเซตสีขาว ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมแพงที่สุด แต่ลุงไม่เอานะครับผม ลุงมีสีขาวอยู่ในใจแล้วครับสวยมากๆเลยลุงเดี๋ยวลุงจะพาไปดูเนาะ สีขาวนี่สวยมากๆเลยลุงมีบัตรฟรีอยู่30ใบสะสมมาตั้งแต่เล่นเลย ตัวนี้เป็นตัวไก่ของลุงนะครับ นี่ชุดนี้เลยที่ลุงจะเอาสวยมากๆชุดผู้ชายดูดิจิ้งจอกชายโอ้โหโคตรสวยผู้หญิงก็สวยนะครับผม ผู้หญิงก็สวยนะผู้ชายสวยกว่าแต่นี่ถูกสุดอันนี้แพงสุดอ๋อมีเอฟเฟกต์ตรงหูยาวๆข้างบนด้วย ผู้หญิงก็มีนะเอฟเฟกต์ข้างบนแต่ลุงว่าชุดขาวสวยสุดละนี่โอ้โหเหมือนเจ้าชายเลยสวยเกิน30ใบของลุงสะสมมาตั้งแต่เล่นเกมนะครับผมตัวนี้ตัวไก่ของลุงนะ ตัวไก่ของลุงนะครับผมลุงจะเอาให้ได้เลยตัวนี้เฮ้ยไปดูกันเลย ต้องมานะน้องๆก็ใช้สูตรลุงอะไรหมุนหมุนลุงมีหินแปลงร่างอยู่2อันนะครับผม2ก้อนนั่นเอง สุ่มไปเลยครับสุ่มทีละใบพอนะฮะ หมุนหมุนหมุนเนี่ยครับหมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับน้องๆลุงว่ายังไงก็แตก GM ไม่ทำกับลูกแบบว่าสองคลิปต่อกันหรอก โอ้ยตาล่านะครับผมน้องๆ หมุนอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยอาหาร หมุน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  ไป ปั๊บเฮ้ยไงเราลุงบอกแล้วอะไรอ่ะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพิมพ์เขียวจ้ามาแล้วจ้าโอ้ยสุดยอดเลย thank you พ่อ thank you ก็สวย มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง <coughs> ต้องการอีก พิมพ์เขียวอีก3เนาะ2หรอ2แล้วก็หินข้างล่าง1ยังไม่ออกนะครับ ต่อเลยต่อเลยหมุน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 ต่อเลย ไม่ถึงครับผมหมุนอีกหมุนอีก มันต้องหมุน ไอ้ หมุนหมุน ไม่ถึงไม่ถึง ไอ้ ไม่ถึงแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เอ้ยไม่ถึง หมุนต่อหมุนต่อ เอ้ยเฉียดไปนิดเดียวอะหินแปลงร่างอะโอ้ยอะไรเนี่ย หมดไป10กว่าใบแล้วล่ะ ยังไม่ออกอีกหมุนอีก ไม่ออกก็หมุนอีก เอ้ยเอ้าอยู่ตรงกลางบ้าเปล่าเอ้ยออกห้าออกแล้วโอ้ยหมุนไปห้าแล้วเมื่อกี้นะเฮ้ยออกไปไอ้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาอีกหนึ่งเอ้ยมาดิ มาดิพ่อ thank you พ่อ thank you เหลืออีก12ใบ ชุดขาวชุดขาวชุดขาวอยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนี้เฮ้ยแต่เลขชุดนี้ได้นะ เฮ้ยยังเหลือหินแปลงร่าง ไม่เอาไม่เอาชุดนี้ไม่เอาเราต้องเอาชุดขาว ไปต่อ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหลงตรงกลางอะไรเนี่ยโอ้พ่อ พระเอกพระเอก เอ้ย เฮ้ยนิดเดียว มุน มุน ไอ้ โอ้โหตรงกลางอะไรเนี่ยพ่อโอ้ จะหมดแล้วเนี่ย ป้า ป้าโอ้โห ต่อ พ่อออกมาแล้ว เอ้ย เฮ้ย นิดเดียว เอ๊ะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยสาวแล้วเฮ้ยสุดยอดไปเลยโธ่ไป แล้ว ไอ้นิดเดียว ไป ห้าใบ ไอ้ เอาไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหสี่แล้วสี่แล้วเฮ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเห็นไปได้อันเดียว โอ้ยอย่าเพิ่งชนอันเดียวโอ้ย เฮ้ยไม่ได้อันเดียว ไปเอ้ยชุดขาวไม่เอาชุดนี้ไม่เอาแพง ไม่มีตังค์เอ้ยชุดขาวอ่ะ ไป นี่ชุดขาวอ่ะชุดขาวไหนชุดขาวเท่าไหร่วะ5แล้วก็2ก็เหลืออีกอันเดียวนี่ อ่ะ ขอเถอะพ่อขอเถอะขอเถอะขอเถอะอีก3ใบพ่ออีก2ใบอีก2ใบ ไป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  ปั๊บ พ่อ พ่อใบสุดท้ายแล้วพ่อ โอ้ โอ้พ่ออีกอันเดียวเองอ่ะโอ้ย จบ หมดแล้วครับน้องๆบัตรฟรี30ใบ เกือบได้ครับเหลือหินแปลงร่างอีกอันเดียวนะครับผมลุงคงต้องไป หาผู้สนับสนุนหลักของลุงแล้วล่ะแล้วเย็นนี้ลุงค่อยมาสุ่มใหม่นะครับ เฮ้ยชุดขาวของลุงเฮ้ยแล้วเจอกันครับน้องๆตอนเย็น